สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูไก่ย่างนะคะ ที่เราหมักเอาไว้อยู่ในตู้เย็น ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันเพื่อให้อ่าไก่ที่เราหมักไว้ไม่ติดกระทะนะคะ ใส่เล็กน้อย ไก่ย่างตัวนี้ที่เราหมักไว้อะค่ะ จะหมักแค่รสจืดๆ ก็จะมี อ่า ซอสปรุงรส น้ำมันหอย เล็กน้อย แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยนิดนึง เอาแบบว่ากินเป็นเหมือนสเต็กไก่ได้อะค่ะ กินเปล่าๆได้ แต่อันนี้เราจะมาทานกับข้าวนะคะ อ่า เราเทน้ำมันลงไปในกระทะเสร็จแล้ว เราก็เอาไม้พายทำให้น้ำมันทั่วกระทะ เพื่อจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ วันนี้จะมีเมนูสองอย่าง จะมีไก่ย่างตัวนี้ แล้วก็เป็น ต้มโค้งปลา ที่ซื้อจากตลาดมา เนี่ยค่ะ จุดเตาที่สอง เพื่อจะได้ตั้งต้ม ต้มโค้งของเราให้ร้อน ทำไปพร้อมกันเลย เพราะว่าอีกตัวหนึ่งแค่อุ่น นี่ค่ะ คือไก่ที่เราหมักไว้ เราหมักเสร็จแล้วก็จะเรียง อ่า เอาถุงแกงค่ะ ตัด เพื่อวางไก่ให้เป็นชั้นๆ ไม่ให้มันติดกัน เพราะว่าก่อน อ่า ก่อนหน้านี้ เราเก็บในช่องฟิตอะค่ะ แต่ตอนนี้เราปล่อยให้มัน คลายตัวแล้วนะ รอกระทะร้อนนะคะ เราจะวางด้านหนังลงไปก่อน ทานกันสองคนก็ทำสองชิ้น อืม แล้วก็จะ ย่างบนเตา ให้ร้อน อืม ให้เกรียมๆ อืม นี่เราก็ทิ้งไว้ได้ระยะหนึ่งแล้ว เราจะเห็นว่าด้าน หนังเริ่มเกรียมแล้วนะคะ เราก็จะมาพลิกด้านเนื้อลง แล้วก็จะดู สองอย่างพร้อมกัน ดูหม้อนี้ด้วย ตัวนี้มันเป็นของเตาไฟ อ่อนนะคะ มันก็เลยได้แค่นี้ ร้อนได้แค่นี้ ตะแคงดูแล้ว ตรงโซนฝั่งทางขวาค่ะ มันจะรู้สึกไฟแรงกว่า ก็เลยขยับขยับเปลี่ยนมุม ก็ ปิดฝาเพื่อให้ความร้อนอบได้ดีขึ้น อันนี้ก็จะมาที่ต้มโค้ง ต้มโค้งจริงๆเริ่มแรงแล้วนะคะ แต่แค่มันยังไม่เดือด จริงรสชาติร้านนี้ใช้ได้เลยค่ะ ซื้อจากตลาดหลังหมู่บ้านบึงทอง อยู่ที่ถุงละสี่สิบบาทเอง ได้ปลาทั้งตัวเลย นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ฝั่งฝั่งด้านนี้เตรียมแล้ว เราก็เอาด้านไหนลง อีกสักรอบ ต้มโค้งก็เริ่มเดือดแล้วเหมือนกัน ร้านต้มโค้งนี่เขาจะมีต้มโค้ง มีแกง แกงเลียงเห็ด แกงเลียงนี่มีทั้งไข่มดแดง มีทั้ง ปลา ขายอยู่ในราคาสี่สิบบาทเหมือนกันทั้งเรา อืม เราก็ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟแรงหน่อย เพราะเราอยากให้มันเดือด เราก็รอน้ำนี่ค่ะเดือดแล้ว เดือดแล้ว วันนี้ก็จะได้กับข้าวสองอย่าง จะเป็นต้มโค้งกรอบ กับไก่ย่าง เรียบร้อย ไปทานกันเลยค่ะ